ปั๊บลาครับไม่จิตไม่ลง
นั่งก่อน แม่ก็นั่งด้วย
ปั๊บลาครับปั๊บลาครับ
ว้าว ว้าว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 
ปั๊บลาครับ
มาดูไซพ่อกั
ปั๊บลาครับ
น ว้าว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 พ่อจะได้ปลากี่ตัวนะ
หรือไม่ได้สักตัวกันนะ
อะไร
เสียงอะไรอะเสียงฟ้าร้อง
เที่ยวจะคน
อื
ดูดู
มพ่อจะได้ปลากี่ตัวนะลึกไหมพ่อ
ลึกอยู่แต่พ่อไม่ลง
เอาเอานึกว่าพ่อจะลง พ่อล่ำไว้แล้ว
เงียบเกิน ไม่น่าจะปิด หนักมาก
ปลาตกใจมะปราง เอ้าติดอะไรก็ไม่รู้
เงียบใหญ่กว่าเพื่อนนั่น
มีปลาไหมนะอ้าว
ไม่มีปลา
ไม่มีปลา
ต้องไปดูอันอื่น
ดูอันอื่นอีก
อืมอืม
ต้องเลื่อน
เดี๋ยวพ่อตั้งใหม่ก่อน
โอ้ยจิตอุ้ยคนที่ใครใครว่าใครว่าคุณพ่อคุณปลับใครเอ่ยอุ้ย
อุ้ย ตุ้มเลยพ่อโยนไปแล้ว
นี่นี่ใครเอ่ยใครเอ่ยนี่ใครเอ่ย
โหนี่อีกอันหนึงของพ่ออีกอันหนึงอีกอันหนึงทางนี้ทางนี้ทางนี้
ใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ย
ใครเอ่ยอะพ่อ
ใครเอ่ยคุณอ้าวอุ้ยคุณปลับเฮ้ยคุณโตใครเอ่ยตัวอะไรนี่นี่ใครอุ้ยอุ้ย
ได้หนึ่งตัว
เอ้าอันนี้ได้หนึ่งตัวได้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะ จะได้ตัวใหญ่ไหมนะ
อุ้ย
อุ้ย จะได้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะ
อุ้ยใครเอ่ยอุ้ยใครเอ่ยอุ้ยใครเอ่ยใครเอ่ย
เฮ้ย
อะไรป่ะ
โอ้พ่อนึกตกใจนึกว่ามันรั่วไปแล้ว
อุ้ย ใครเอ่ยช่วยใครเอ่ยเฮ้ใครเอ่ย
คุณ พ่อ
ไปสี่ตัว
ชนหัวหน่อยเอ็ม
อู้ได้ปลาช่อนว้าวอื
ตัวฉัน
ม อุ้ย
อืม
ว้าวปลาช่อนตัวใหญ่อุ้ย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 มันชุดแล้วมันชุดแล้ว
ฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวพ่อมาเอา
ได้ปลาช่อน อ๋อมาบังเอาไหม
คุณแกพ่อ
คุณปลาของพ่อหนึ่งตัว เดี๋ยวพ่อไปดูอีกอันนึง
ไม่ได้แหละแสดอกจากกระบอกอู้